ครับคลิปนี้เชฟจอนจะมาพาทำ side dish นะครับ คือผัดผักฝรั่งเศส ผัดผัก Ratatouille เราก็จะมี องค์ประกอบ นี่ เราก็จะหั่นมาประมาณอย่างนี้นี่หั่นประมาณอย่างนี้นี่ องค์ประกอบผักยอดฮิตนะครับทานคู่กับสเต็กทานกับปลาสเต็กปลาสเต็กเนื้อทานได้หมดเลย องค์ประกอบก็มีมะเขือม่วง eggplant นะครับ bell pepper
อ่ะมึงเดี๋ยวให้น้ำ
แล้วก็ซูชินี่
น้ำให้น้ำหน่อยลังนึง
อ่าเดี๋ยวเชฟจอนจะพา
เส้นต่อมัน แล้ววันนั้นกูใส่ หนังกระติกไว้ในกระปุกใสๆอ่ะใครกระปุกใสๆกูไหนวะ
นี่นะครับ ซูชินี่ มะเขือเทศ เราจะหั่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับหั่นออกมาเป็นเต๋าๆแบบนี้ เดี๋ยวจะผัดนะครับ เดี๋ยวเชฟจอนจะผัดให้ดู
มีบัวลอยไหม
แล้วเราก็จะ มี sweet basil กระเทียม สักหน่อย เดี๋ยวจะผัด อ่ามี tomato paste tomato แบบเข้มข้นแล้วก็ tomato puree สักหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่แห้ง อย่างดีเราต้องผัดของที่สุกยากผัดก่อนนะครับผัดหอมใหญ่กับ อ่า eggplant ก่อนแล้วก็ตามด้วยพริก ตามด้วยชูชินี่แล้วก็มะเขือแล้วก็ใส่ใบใบ basil โอเคเดี๋ยวเชฟจอนจะพาทำนะครับ side dish นะครับ อาหารฝรั่งต้องศึกษาเมนูนี้ไว้นะครับ อ้าวเริ่มจากเราก็จะ ทำการผัดเลยนะครับ เอาน้ำมันลงก่อน อ่ะ มีกระเทียมอ่ะ ไม่ต้องสับนะครับเอาเป็นหัวหัวหัวเลย เอาแค่เอาเอากลิ่น เอาแค่หอมนะครับไม่ต้องเอากลิ่นเหมือนกลิ่นกระเทียมเจียวนะครับ เอาแค่หอม อ่ะเราผัดหอมใหญ่ก่อน ผัดหอมใหญ่กับมะเขือม่วงก่อนนะครับ เพราะว่ามันสุกยาก เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดจนสุก หั่นใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับเบซิล บ้านเราก็ใช้ได้นะครับ ของบ้านเรา ใช้ดีด้วยกลิ่นหอมด้วย เบซิล อ่าพอผัก อ่าพอผัก มะเขือม่วงจะสุกกับหอมใหญ่แล้วก็เอา พริกกับซูชินี่ลงไปเลยนะครับ แล้วเหลือไว้แต่มะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศสุกง่ายแล้วก็เละง่าย เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง ผักนี้เป็นผัก side dish ยอดฮิตอยู่นะครับและปัจจุบันอยู่นะครับ side dish ตัวนี้ Ratatouille ครับ ศึกษาไว้นะครับ อาหารฝรั่ง จะไปทานคู่กับปลากับ lamb กับเนื้อ ได้หมดเลยหรือว่าลูกค้าสั่งเป็น side dish เราก็ขายเป็น à la carte ไป นี่ Ratatouille ครับ Ratatouille ลาตาตุยเล่ ครับ ผัดให้สุกนะครับถ้าไม่สุกอ่ามันจะ มันจะเหลือง Ratatouille ใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Ratatouille บ้างนี่แหละครับที่มาของ เจ้าหนู Ratatouille ผู้ช่วยเชฟเคพอเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศ หัวละพาใส่ไปเลย อ่าทีนี้เราก็จะเร่งนะครับเพราะว่า ผักเราจะได้ดูสดใส แต่ต้องให้สุกนะครับอันนี้ต้องให้สุกไม่สุกแล้วมันจะ แหละอืดๆ อ่ะเปลี่ยนบุคลิกภาพ อ่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ tomato paste ลงไป tomato paste ลงไปหน่อย เราก็จะใส่ tomato puree ไปสักหน่อยนะครับ ฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่า purée purée มะเขือเทศบด อ่ามันมะเขือเทศสดนะครับ purée โอ้ หน้าตาออกมาก็จะเป็นจังสี่แล้ว ปรุงก็ปรุงง่ายๆนะครับปรุงด้วย เขาเรียกเกลืออะไรนะ อันนี้เขาเรียกเกลืออะไรนะ
ดอกเกลือ
ดอกไม่ใช่จมูกเกลือเหรอ ดอกเกลือปรุงด้วยดอกเกลือนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร อ่าใส่ดอกเกลือเข้าไปหน่อยนะครับเค็มน่าดูเลย พริกไทยนิดหน่อยไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันสีสันไม่สวย อ้าว นี่เราก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักขายได้เลยนะครับ อ่า side dish ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าขาย side dish ก็ขายประมาณนี้ Ratatouille นี่ Ratatouille เป็นอย่างนี้นะครับ Ratatouille ดูเชฟประภาทำอีกดูอีกวิธีหนึ่งอันนี้คือการลงจานจัดจาน นี่ แล้วเป็นขายกับคู่กับสเต็กก็ ตักใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ย่างเนื้อวางบน วางคู่กับ lamb ก็เอา lamb วางข้างๆซอสราดเสร็จ นี่คือ Ratatouille side dish ฮิตถึงปัจจุบัน อาจจะลืมเอาไปทำ กินทำขายนะครับ Ratatouille นะครับ นี่อันนี้เป็น side dish อันนี้ลงจานทานคู่กับสเต็ก อันนี้เราก็จะเก็บ เอาไว้ เอาไว้ขายแรงนี้ เก่งเรื่องอาหารก็ต้องเก่งเรื่อง side dish ด้วยนะครับ side dish เขาเรียกว่า side dish โอเค อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ